ภารกิจถ้ำหลวงวิกฤตที่ไม่มีใครทอดทิ้งกัน พลังน้ำใจข้ามพรมแดนหล่อหลอมวีรบุรุษ 7 ปีที่โลกไม่เคยลืม ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาภารกิจถ้ำหลวงภารกิจกู้ภัยระดับโลกถูกพูดถึงบนโซเชียลมีเดียอีกครั้ง หลังจากที่เวิร์นนอนแฮร์รี่อันสเวิร์ธหรือมิสเตอร์เวิร์นหนึ่งในวีรบุรุษสำคัญที่เคยร่วมปฏิบัติการกู้ภัยระดับโลกนี้ได้ป่วยด้วยโรคปอดอักเสบและต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแม่จันก่อนจะกลับมาพักฟื้นต่อที่บ้านโดยมีชาวไทยจำนวนไม่น้อยร่วมส่งกำลังใจให้เขาแข็งแรงโดยเร็วมิสเตอร์เวิร์นคือนักสำรวจถ้ำชาวอังกฤษมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อภารกิจเมื่อ 7 ปีก่อนความเชี่ยวชาญของเขาเป็นกุญแจสำคัญในการประสานงานกับทีมนานาชาติวันนี้เราจึงขอหวนรำลึกถึงภารกิจกู้ภัยครั้งประวัติศาสตร์อีกครั้งที่สะท้อนให้เห็นถึงความเมตตาของเพื่อนมนุษย์ที่ไม่เคยคิดทอดทิ้งกันในยามที่เกิดวิกฤต เหตุการณ์นี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน ปี 2561 ทีมฟุตบอลเยาวชนหมูป่าอะคาเดมี่พร้อมโค้ชรวมทั้งหมด 13 ชีวิตติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายหลังพวกเขาเดินทางไปยังถ้ำดังกล่าวตั้งแต่ช่วงบ่ายและไม่สามารถออกมาได้เนื่องจากเกิดฝนตกหนักทำให้ฝนไหลเอ่อเข้าท่วมถ้ำตามเส้นทางน้ำภายในถ้ำการหายตัวไปของทั้ง 13 คนทำให้ชาวบ้านและทีมกู้ภัยมูลนิธิสยามรวมใจแม่สายระดมกำลังค้นหาทันทีตั้งแต่ช่วงเย็นแต่เนื่องจากน้ำในถ้ำเริ่มสูงปิดโพรงถ้ำจึงทำให้ต้องยุติการค้นหาชั่วคราวก่อนจะค้นหาต่อแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากสภาพอากาศในถ้ำไม่เอื้ออำนวยจนเจ้าหน้าที่ต้องประสานขอความช่วยเหลือจากหน่วยซิลเพื่อร่วมปฏิบัติภารกิจค้นหาและช่วยชีวิตผู้ประสบภัยทั้งหมดร่วมกันแต่ภารกิจการค้นหามีความซับซ้อนอย่างมากเรียกได้ว่าเป็นภารกิจที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนจึงทำให้ได้รับความสนใจทั่วโลกและนานาชาติก็ได้เร่งส่งความช่วยเหลือให้กับประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ปฏิบัติการนี้มีผู้เข้าร่วมช่วยชีวิตกว่า 10,000 คนจากหลายสิบประเทศทั่วโลกรวมทั้งจำเป็นต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ตำรวจ 10 ลำรถพยาบาลตำรวจ 7 คันถังดำน้ำมากกว่า 700 ถังและสูบน้ำมากกว่า 1,000 ล้านลิตรออกจากถ้ำกลายเป็นเหตุการณ์ระดับโลกที่ทั้งสื่อไทยและต่างประเทศต่างร่วมจับตาภาวนาให้เกิดปาฏิหาริย์ ท้ายสุดวันที่ 2 กรกฎาคมเวลาประมาณ 22:33 น.ณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายณขณะนั้นแถลงว่าพบผู้ประสบเหตุแล้วทั้ง 13 ชีวิตอย่างปลอดภัยใช้เวลาการค้นหาทั้งสิ้น 9 วัน 5 ชั่วโมง 41 นาที หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงค่อยลำเลียงผู้ติดถ้ำออกมาตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 10 กรกฎาคมจนครบหมดทุกคนได้สำเร็จสร้างความยินดีให้ทั่วโลกที่เฝ้าติดตามภารกิจนี้รวมระยะเวลาปฏิบัติภารกิจทั้งสิ้น 17 วัน 4 ชั่วโมง 29 นาทีภารกิจถ้ำหลวงกลายเป็นกรณีศึกษาที่แสดงให้เห็นถึงความมีเมตตาและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของประชาคมโลก